สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอคอมเมนต์ของชาวโลก เมื่อทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติจีนซึ่งเป็นอันดับสองของโลกได้ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง หรือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์แรก ที่อังการา อารีนาประเทศตุรกี วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ สิบห้า ของโลก ซึ่ง สาม แมตช์ที่ผ่านมาชนะบัลแกเรียและเซอร์เบีย ก่อนจะมาแพ้เบลเยียมในนัดล่าสุด พบจีนอันดับสองของโลกที่ชนะมาแล้ว สาม แมตช์รวด ซึ่งผลการแข่งขัน ไทยชนะจีนไป สามต่อสอง เซต ทำให้ทีมชาติไทยได้คะแนนอันดับโลกเพิ่มมาอีก สิบสาม คะแนน รวมเป็น สองร้อยสี่ คะแนน และแซงเกาหลีขึ้นมารั้งอันดับ สิบสี่ ของโลกเรียบร้อย ส่วนอันดับในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก นักตบสาวไทยขยับขึ้นมารั้งอันดับ หก ปิดท้ายการแข่งขันสัปดาห์แรกไปอย่างสวยงาม สำหรับนัดต่อไป วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะแข่งขันแบบเก็บคะแนนต่อในสัปดาห์ที่สอง ที่สนามอานาเรตาโคลิเซียม เมืองเกซอนซิตี้ ประเทศฟิลิปปินส์ อีก สี่ ครั้ง วันอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกห้า เวลาบ่ายสอง แคนาดาพบไทย วันพฤหัสบดีที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกห้า เวลา สิบ โมง โปแลนด์พบไทย วันศุกร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกห้า เวลา หก โมงเย็น ญี่ปุ่นพบไทย วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกห้า เวลาบ่ายสอง สหรัฐอเมริกาพบไทย คราวนี้เรามาลองฟังกันดูค่ะ ว่าพวกเขาแต่ละคนจะคิดอย่างไรกันบ้างเมื่อนักตบสาวไทยสามารถเอาชนะจีนได้ มาเริ่มที่คอมเมนต์แรกค่ะ ฉันต้องสารภาพว่าฉันกำลังเป็นแฟนตัวยงของประเทศไทย โดยเฉพาะพิมพิชยา ไทยแลนด์กำลังสร้างประวัติศาสตร์บน วี เอ็น แอล ที่น่าตื่นตาตื่นใจ คอมเมนต์ต่อมา ฉันไม่เคยเห็นผู้ชมชาวตุรกีเชียร์ทีมต่างชาติ เหมือนที่พวกเขาเชียร์ทีมไทยในวันนี้ ผู้เล่นชาวไทยแสดงผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดของทัวร์นาเมนต์มาโดยตลอด ไม่เคยยอมแพ้ และกลายเป็นขวัญใจของแฟนๆอย่างแท้จริง สำหรับผลงานและความน่ารักที่ไม่เคยหยุดนิ่ง อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าทีมนี้จะประสบความสำเร็จใน วี เอ็น แอล ที่ดีที่สุดของประเทศไทย และกลับมาตุรกีสู่รอบชิงชนะเลิศ ไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมา ขอแสดงความยินดีกับทีมไทยสำหรับชัยชนะอันน่าทึ่งนี้ พวกคุณน่าทึ่งมาก จากบราซิล คอมเมนต์ต่อมา ทีมไทยนี้คาดเดาไม่ได้ พวกเขาเล่นด้วยหัวใจและจิตวิญญาณ ขอแสดงความนับถือสาวๆ คอมเมนต์ต่อมา เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่เชียร์ทีมไทย พวกเธอร่าเริงมาก เมื่อได้ดูการถ่ายทอดจะทำให้ได้บรรยากาศสุดฟิน และเหนือสิ่งอื่นใดพวกเธอเล่นได้ดีมาก จากบราซิล คอมเมนต์ต่อมา ในขณะที่หลายคนชื่นชมญี่ปุ่นหรือจีน แต่ฉันรักประเทศไทย พวกเธอเป็นนักสู้ รักทีมไทย เป็นขวัญใจในเอเชียตลอดกาล คอมเมนต์ต่อมา ฉันรักทุกสิ่งที่ประเทศไทยกำลังทำอยู่ในขณะนี้ เกมทั้งหมดของพวกเธอสนุกและยอดเยี่ยมในการรับชม ฉันหวังว่าฟิลิปปินส์จะแสดงความสามารถเดียวกัน และจะได้รับการยอมรับในไม่ช้า รักมากมายจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมา เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รักพวกเธอและเชียร์พวกเธอ แม้ว่าพวกเธอจะเล่นกับทีมประเทศของคุณก็ตาม คอมเมนต์ต่อมา ผู้เล่นไทยรุ่นใหม่นี้ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นทีมระดับโลก คงคาดหวังได้มากขึ้นจากพวกเธอในอนาคต คอมเมนต์ต่อมา ฉันไม่มีอะไรนอกจากการยกย่องสาวไทยเหล่านี้ ด้วยการเอาชนะคู่แข่งในทวีปของพวกเธอ ตอนนี้พวกเธอพร้อมที่จะกลายเป็นมหาอำนาจด้านวอลเลย์บอลของโลก ด้วยรักและเคารพจากอิหร่าน คอมเมนต์ต่อมา เล่นได้ดีทั้งสองทีม แต่แนวรับของไทยอยู่นอกโลกนี้ ยินดีด้วยทีมไทย เสียงเชียร์จากเพื่อนบ้าน คอมเมนต์ต่อมา ชัดเจนว่าเป็นทีมรอง แต่ไทยสู้อย่างเต็มที่ และชนะเกมกับทีมจีนที่ทรงพลัง น่าจะเป็นเกมที่ดีที่สุดของ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง จนถึงตอนนี้ ทีมไทยเล่นวอลเลย์บอลที่น่าตื่นตาตื่นใจทุกเกม ขอแสดงความยินดีประเทศไทย ปัจจุบันพวกเธออยู่ในอันดับที่ สิบสี่ ลุยกันต่อ คอมเมนต์ต่อมา ไทยคือทีมที่สองที่คนบราซิลเชียร์ ยินดีกับชัยชนะของทีมไทย คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดว่าทีมฟิลิปปินส์ของเราอ่อนแอเกินไปและไม่พัฒนาเลย แต่ตระหนักว่าประเทศไทยพัฒนาขึ้นมาก และตอนนี้กำลังมุ่งสู่การเป็นทีมที่โดดเด่นในวอลเลย์บอลนานาชาติ ยินดีด้วยจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมา การเข้ามาของอัชราพรทำให้พวกเธอได้รับชัยชนะ เมื่อเธอเข้าเล่นในเซตที่สี่และห้า คอมเมนต์ต่อมา ฉันนอนเศร้ากับความพ่ายแพ้ของทีมบราซิล และตื่นขึ้นมามีความสุขกับชัยชนะของทีมไทย ยินดีกับชัยชนะครั้งสำคัญครั้งนี้ ดีใจจริงๆ เพราะรักทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมา ปราดเปรียว แนวรับที่ยอดเยี่ยม การจ่ายบอลดี การโจมตีที่ทำได้ดี การสกัดกั้นอย่างโดดเด่น แม้ความสูงจะน้อยกว่าก็ตาม เล่นเร็วน่าดู คอมเมนต์ต่อมา เมื่อทีมรองกลายเป็นตัวเต็ง เราไม่เรียกสิ่งนี้ว่าปาฏิหาริย์ เราเรียกมันว่าตำนาน และทีมไทยคือทีมนั้นใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง คอมเมนต์ต่อมา เกร็ดน่ารู้ โค้ชชาวจีนท่านนี้เคยแพ้ทีมชาติไทยเมื่อปี สองห้าห้าสอง ตอนนั้นไทยชนะจีนครั้งแรก และวันนี้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกครั้งในปี สองห้าหกห้า เขาได้กลับมาเผชิญชะตากรรมเดิมอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมา ทีมไทยไม่เคยเล่นโดยไม่มีรอยยิ้ม นั่นคือเหตุผลที่ทีมไทยแตกต่างจากทีมอื่นในโลก พวกเธอสร้างแนวทางของตัวเองด้วยการยิ้มทุกเกม แม้ว่าพวกเธอจะเล่นภายใต้ความกดดัน สาวน้อยที่น่าทึ่ง คอมเมนต์ต่อมา มันไม่ใช่ปาฏิหาริย์ มันคือตำนาน ฉันรักทีมไทย คอมเมนต์ต่อมา สาวไทยเหล่านี้เล่นด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า ฉันเป็นกำลังใจให้พวกเธอเสมอ คำทักทายจากบราซิล คอมเมนต์ต่อมา พิมพิชยาก็เล่นดีนะ แต่ชอบชัชชุออนมากกว่า แต่ที่ชอบที่สุดคืออัชราพร แอบผิดหวังเล็กน้อย ทำไมเฮดโค้ชไม่ให้อัชราพรเล่นในเซตที่สองและสาม น่าจะเป็นไฟท์ที่ดี แต่ฉันคิดว่ามันเป็นกลยุทธ์ เมื่อเธอมาอยู่ในเซตที่สี่ และเซตสุดท้ายเป็นผู้ชนะ การเล่นผสมผสานของเธอดีมาก คอมเมนต์ต่อมา ไทยแลนด์ อัศจรรย์ เล่นด้วยความชื่นมื่นและรวดเร็ว คอมเมนต์ต่อมา ทีมชาติไทย เหลือเชื่อ พวกเธอเล่นด้วยจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ หลังแพ้รวดสองเซต ชนะสองเซตที่เหลือ เอาชนะจีน ทีมชาติที่สองของ เอฟ ไอ วี บี หวังว่าพวกเธอจะเป็นหนึ่งในหกทีมที่แข็งแกร่งที่สุดใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง สู้ๆนะสาวไทย พวกคุณวิเศษมาก คอมเมนต์ต่อมา ขอแสดงความยินดีประเทศไทย ฉันค่อนข้างแน่ใจว่าทุกสายตากำลังจับจ้องมาที่ประเทศไทย หลังจากที่พวกเธอชนะมังกรได้ ทีมที่แข็งแกร่งทั้งหมดจะจับตาดูพวกเธอ พวกเธอเป็นทีมจากเอเชียที่ฉันชื่นชอบมาหลายปีแล้ว นอกจากนี้คุณยังสามารถเห็นข้อบกพร่องของทีมที่แกร่งอย่างจีนและเกาหลีใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นโดยไม่มีผู้เล่นที่เก่งกาจของเกาหลีใต้ กำลังจะตกต่ำหลังจากคิมจากไป คอมเมนต์ต่อมา ได้ข่าวมาว่าเหตุที่อัชราพรมาอยู่เล่นในเซตที่สี่และห้า เพราะปวดท้องช่วงแรกๆ แต่ก็ยังตัดสินใจเข้าร่วมทีม อย่างไรก็ตามผู้เล่นทุกคนทำผลงานได้ดีมาก และเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ให้กับทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมา ขอแสดงความยินดีประเทศไทย พวกเราชาวบราซิลดูเกมและดีใจกับชัยชนะของทีมไทย ขอให้คุณไปถึงสถานที่ในฝันในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก คอมเมนต์ต่อมา ฉันรู้สึกมีความสุขมากที่ชาวตุรกีสนับสนุนทีมไทย แต่ไม่ใช่คนตุรกีเท่านั้น แต่ทุกคนทั่วโลกรักพวกคุณเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมา ฉันว่าส่วนสูงไทยด้อยกว่าจีนมาก แต่ความภาคเพียร ไหวพริบ การแก้ปัญหา กับสปิริตนักกีฬา เป็นชัยชนะที่สวยงามอีกครั้งสำหรับประเทศเล็กๆในเอเชีย ที่รูปร่างไม่สูงมาก แต่ก็สู้กับมหาอำนาจอย่างจีนได้ คอมเมนต์ต่อมา เป็นแท็กติกที่ยอดเยี่ยมของโค้ชชาวไทย เขาตั้งใจส่งตัวสำรองลงสองเซตเพื่อให้ผู้เล่นจีนเหนื่อย และส่งหกผู้เล่นที่ดีที่สุดกลับไป เพื่อให้ได้ในเซตที่สี่และห้า คอมเมนต์ต่อมา ว้าว การป้องกันของทีมไทยนั้นงดงามมาก ประเทศไทยสามารถเอาชนะสหรัฐได้ด้วยความมุ่งมั่นแบบนี้ รักจากตุรกี คอมเมนต์ต่อมา ว้าว ประเทศไทยทำได้อีกแล้ว ประทับใจกับรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย ฉันหวังว่าคุณจะชนะใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง จากแฟนของคุณที่ฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมา ไทยชนะทีมเทพ ยินดีด้วยไทยแลนด์ พวกเธอสมควรที่จะอยู่บนโพเดียมแท่นรับรางวัลของ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง นี้ อ้อมกอดจากบราซิล คอมเมนต์ต่อมา ฉันรักและสนับสนุนประเทศจีนและประเทศไทยเสมอมา แต่ตอนนี้ฉันจะเชียร์ทีมไทย ตัวแทนจากอาเซียน รักจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมา ทีมไทยเป็นทีมที่สองที่ฉันเชียร์ พวกเธอเล่นได้ดีมาก ฉันมาจากบราซิล คอมเมนต์ต่อมา การเล่นกับจีนซึ่งเป็นทีมที่แข็งแกร่งมาก สูงเหมือนยุโรป เร็วเหมือนอเมริกา และตีบอลหนักอย่างละติน วันนี้ไทยเล่นเกมที่ยากที่สุดเกมหนึ่งในชีวิต และพวกเธอชนะ ยินดีด้วย คอมเมนต์ต่อมา ชัชชุออน พิมพิชยา อัชราพร อนาคตไกล พรพันธ์ทำได้ดีมากในทัวร์นาเมนต์นี้ มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่ชอบทีมจีน แต่ฉันชื่นชมทีมไทยมากกว่า เพราะพวกเขาสอนเทคนิคและความคล่องตัวในการเล่นวอลเลย์บอลให้ผู้เล่นฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่ของเรา ผู้เล่นของเราส่วนใหญ่ได้รับการฝึกฝนในประเทศไทย และไทยยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะแบ่งปันความสามารถและเทคนิคของตนกับผู้เล่นชาวฟิลิปปินส์ ช่างเป็นชาติที่เสียสละ ฟิลิปปินส์และไทยกลายเป็นเพื่อนกันแม้ว่าจะแข่งขันกันในซีเกมก็ตาม ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับคอมเมนต์ของชาวโลก เมื่อทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สามารถเอาชนะทีมชาติจีน ซึ่งเป็นอันดับสองของโลกได้ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ